ส่อง 3 สมาร์ทโฟนสเปคน่าจัดพร้อมรองรับ 5G ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท ส่อง 3 สมาร์ทโฟนสเปคน่าจัดพร้อมรองรับ 5G ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท สวัสดีครับ มาพบกับผม Team Review แล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอมาส่อง 3 สมาร์ทโฟน สเปคน่าจัดพร้อมรองรับ 5G ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท มาให้ทุกคนได้ลองเลือกดูนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่รุ่นแรกครับ กับ realme 7 5G มีราคาอยู่ที่ 9,999 บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด 162.2 คูณ 75.1 คูณ 9.1 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 195 กรัม หน้าจอแสดงผล 120 Hz Ultra Smooth Display IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2400 พิกเซล 405 พิกเซล per inch อัตราส่วน 20:9 พร้อมค่า refresh rate ระดับ 120 Hz พร้อม Touch Sampling Rate ระดับ 180 Hz ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ใช้ชิป MediaTek Dimensity 800U Octa-Core GPU เป็น Mali G57 MC3 ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ microSD สูงสุด 256 GB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลัก เลนส์ main ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ Samsung SSK S5K GM1ST รูรับแสงขนาด f1.8 พร้อมระบบโฟกัสแบบอัตโนมัติ PDAF และโครงสร้างแบบ 6 ชิ้นเลนส์กล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด8ล้านพิกเซล รูรับแสงขนาด f2.3 มุมมองรับภาพ 119 องศา โครงสร้างแบบ 6 ชิ้นเลนส์กล้องมาโครความละเอียด2ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.4 ระยะโฟกัสใกล้สุด 4 เซนติเมตร พร้อมโครงสร้างแบบ 3 ชิ้นเลนส์กล้อง Portrait B&W ความละเอียด2ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.4 และโครงสร้างแบบ 3 ชิ้นเลนส์ครับ ส่วนกล้องหน้าฝั่งบนหน้าจอแบบ In Display ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.1 มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G และ 4G LTE รองรับการ Standby 5G พร้อมกัน2ซิมการ์ดแบบ Dual 5G SIM ครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.1 และ NFC มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C ให้แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 30 วัตต์ Dart Charge อีกด้วยครับ มาต่อกันเลยนะครับกับสมาร์ทโฟนสเปคน่าจัด พร้อมรองรับ 5G ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท รุ่นที่ 2 กับสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus Nord N10 5G มีราคาอยู่ที่ 9,990 บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด 163คูณ74.7คูณ8.95มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 190 กรัม หน้าจอแสดงผล IPS LCD Punch Hole Display ขนาด 6.5 นิ้ว อัตราส่วน 20:9 ความละเอียด Full HD Plus 1080คูณ2400 พิกเซล 269 พิกเซล per inch ครอบทับด้วยกระจกขอบโค้งแบบ 2.5D Gorilla Glass 3 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 690 Octa Core GPU เป็น Adreno 619L ให้แรมมาที่6 GB ส่วนรอมให้ไปที่ 118 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด 512 GB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.79 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.25 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.4 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ monochrome ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.4 ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.05 มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการใช้งานบนเครือข่าย 5G และ 4G LTE รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.1 และ NFC รองรับการเชื่อมต่อ USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,300 มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว Warp Charge 30T ด้วยครับ มาถึงสมาร์ทโฟน สเปคน่าจัดพร้อมรองรับ 5G ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท รุ่นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ กับรุ่น Moto G 5G Plus ที่มีราคาอยู่ที่ 9,990 บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ เครื่องมีขนาด 168คูณ74คูณ9มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 207 กรัม หน้าจอแสดงผล LTPS Cinema Vision Display ขนาด 6.7 นิ้ว อัตราส่วน 21:9 ความละเอียด Full HD Plus 1080คูณ2520 พิกเซล 406 พิกเซล per inch มีค่า refresh rate ระดับ 90 Hz รองรับเทคโนโลยี HDR10 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 765G Octa Core GPU เป็น Adreno 620 ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro SD สูงสุด1 TB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera กล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.7 พร้อมเทคโนโลยี Quad Pixel พิกเซลขนาด 1.6 ไมครอน กล้องตัวที่2เป็นเลนส์ Macro Vision ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.2 พิกเซลขนาด 1.12 ไมครอนสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้สุด 2 เซนติเมตร กล้องตัวที่3เป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.2 สามารถเก็บภาพมุมกว้างสุด 118 องศา กล้องตัวที่4เป็นเลนส์ depth ความละเอียด2ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 ครับ ส่วนกล้องหน้าคู่ฝั่งบนหน้าจอ Duo In Display Selfie มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด16ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.0 พิกเซลขนาด 1.0 ไมครอน กล้องตัวรองเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด8ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 พิกเซลขนาด 1.12 ไมครอน รองรับการถ่ายภาพเซลฟี่มุมกว้างกว่าเดิม 4 เท่า มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการใช้งานบนเครือข่าย 5G และ 4G LTE รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.0 และ NFC รองรับการเชื่อมต่อแบบ USB Type C ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 20 วัตต์ Turbo Power อีกด้วยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ 2 3 สมาร์ทโฟน สเปคน่าจัด พร้อมรองรับ 5G ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท ถูกใจรุ่นไหน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ